ในวันนี้ค่ะ เอ็น บี ที พิษณุโลกพาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากนะคะ และมีความต้องการในส่วนของแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแรงงานในพื้นที่เป็นจำนวนมากแล้วก็ตามแต่ยังคงไม่เพียงพอ ส่งผลให้ทางด้านของภาครัฐเองได้มีพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานออกพรกมาตรา หกสิบสี่ การทำงานของแรงงานต่างด้าวในลักษณะไปกลับเพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นได้มีแรงงานต่างด้าวในสถาน
จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่ติดกับชายแดนสามารถใช้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในลักษณะไปกลับหรือตามฤดูกาลมาตรา หกสิบสี่ แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อย คราวละ สาม เดือนเฉพาะท้องที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและอำเภอแม่ระมาดเท่านั้นซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดตากได้สำรวจแรงงานมาตรา หกสิบสี่ ในพื้นที่ของ สาม อำเภอพบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คนโดยลักษณะงานที่จะทำเป็นงานรับใช้ในบ้านหรืองานกรรมกรซึ่งจะเป็นช่องทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดตาก
นายจ้างสามารถที่มายื่นบัญชีรายชื่อ คนงานที่จะประสงค์จะจ้างกับทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดตากนะครับ หลังจากนั้นทางสำนักงานเนี่ยจะมีหนังสือถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะฮะที่แม่สอดเนี่ยเพื่อแจ้งบัญชีรายชื่อที่นายจ้าง จะจ้างเข้ามานะครับหลังจากทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็ทางนายจ้างก็สามารถนำแรงงานต่างด้าวที่ประสงค์จะจ้างเนี่ยเข้ามาที่สำนักงานตรวจคนเมืองเพื่อให้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยอนุญาตซึ่งการอนุญาตจะอนุญาตครั้งละสามสิบวันนะ
และที่บริษัท ซี ซี แอนด์ ซี Garment จำกัดโรงงานผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในโรงงานจำนวนถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนซึ่งได้ทำงานร่วมกันกับแรงงานไทย ยี่สิบ คนโดยในกลุ่มต่างด้าวทั้งหมดนั้นจะแบ่งออกเป็นกลุ่มบัตรสีชมพูจำนวน สี่สิบเก้า คนและกลุ่มมาตรา หกสิบสี่ จำนวน สองร้อยสิบเก้า คนด้วยกันซึ่งที่นี่ได้ดำเนินการดูแลลูกจ้างต่างด้าวที่อพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานด้วยการคุ้มครองในทุกมิติทางด้านสภาพการจ้างสภาพการทำงานความปลอดภัยในการทำงานรวมทั้งสวัสดิการแรงงานทั้งในและนอกสถานที่เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานบนพื้นฐานของกฎหมายที่กำหนดไม่เลือกปฏิบัติเพราะเหตุความแตกต่างด้านเชื้อชาติ